สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ <laughs> มาวันที่ 5 แล้ว อ่ะ1ถึง16นะ1ถึง16 มกรานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด มากันที่ราศีถัดมา ราศีโอ้แม่จ๋าราศีพิจิกค่ะ มากันที่ราศีพิจิก เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะดูเป็น guideline ดูเป็นบันเทิงดูเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูประมาณนั้นนะจ๊ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ราศีพิจิก สวัสดีปีใหม่ ถ้าในปีที่ผ่านมาอาจารย์ขยี้ให้คุณต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ปีนี้เอาใหม่ <laughs> ปีนี้เอาใหม่นะจ๊ะการขยี้ของอาจารย์ไม่ได้ทำให้ทุกคนเจ็บใจเสียใจ แต่ให้ทุกคนมองถึงเหตุการณ์แห่งความเป็นจริง เราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ ขออภัยเดี๋ยวอาจารย์ หันไมโครโฟนก่อน โอเค เราจะอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง ในชีวิตจริง เราจะไม่อยู่ในพื้นฐานของความฝัน โอเคไหม ถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้ วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าคุณเกิดในวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไร โอเคไหมจ๊ะ ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดูการงาน การเงินและก็ชีวิตโดยรวมๆก่อนนะ และเดี๋ยวเราค่อยไปเน้นหนักเรื่องของความรักสำหรับรักที่มีประเด็นค่ะ ถ้าคุณมีความรักดีๆ รักที่จะแต่งงานกันแล้ว รักอินกันหวานชื่นนั้น เลื่อนไปดูคลิปอื่นนะคะ เพราะว่านี้สำหรับรักที่มีประเด็น รักซ้อนรักต้องห้ามรักที่ไม่ชัดเจน รักที่มีปัญหาเท่านั้นนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวอาจารย์วางไพ่ให้หมดก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเดทมาเลยอ่ะขอดูเรื่องของ การงานด้วย การงานค่ะ ช่วงนี้เกิดอาการยากลำบากในเดือนนี้นะคะ เหนื่อยกับงาน มีปัญหาที่คุณจะต้องตามไปแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้ม เพราะฉะนั้นจะเกิดความยากลำบากในการทำงานนิดนึง หรือการทำงานที่ต้องใช้การเดินทางเป็นพลขับหรือเปล่า รู้สึกว่าหรือว่าที่ทำงานกับที่บ้านมันอยู่ไกลกันต้องใช้การเดินทางนะคะ ลักษณะของการ เดินทางอยู่บ่อยๆ เนืองๆเลยมีลักษณะของการเดินทาง ช่วงนี้การเดินทางก็ดูนิดนึงอาจจะไม่ราบรื่นราบเรียบสักเท่าไหร่รถเสียรถเสียรถเฉี่ยวรถชนให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัย แล้วก็ให้ระวังเรื่องของถ้ามีโอกาสนะ อยากให้ไปทำสังฆทานนิดนึง อยากให้ไปซื้อโลงศพหน่อยนะคะ ไพ่ของคุณมี The Death มาถ้าคนในบ้านเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็โปรดกรุณารักษาไปรักษาให้เร็วให้ดีด้วยเพราะว่ามันมีไพ่ของ The Death ไพ่ของวิบากกรรมไพ่ของลักษณะของไพ่ที่ไม่ดีความเสียใจความสูญเสียไม่จากเป็นก็จากตายห้าระวังตรงนี้เป็นหลักแล้วก็มีอารมณ์ของความอยากออกจากงานด้วยบางคนอยากตกแบบอยากออกจากงานตกงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็ได้ในบางคนในบางพฤศจิกนะคะ ให้ระวังไว้เหมือนคุณรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆกับสิ่งที่เป็นอยู่อะเบื่อกับปัญหาหรือคุณกำลังทำอะไรซ้ำๆเดิมๆทำอะไรวนไปวนกลับวนกลับวนไปซ้ำๆเดิมๆปัญหาเดิมๆอาจจะมีความไม่พอใจความเคลือบแคลงสงสัยจากคนที่คุณรักความสัมพันธ์เริ่มมีความสัมพันธ์เบื่อเบื่ออยากๆนะคะ การงานต้องสู้ค่ะยังต้องดิ้นรน ยังต้องดิ้นรนหนี้สินที่มีถ้ามีหนี้มีสินธนาคารหรืออะไรก็ตามยังเป็นหนี้สินที่พรุงพรังหาทางออกได้ยากอยู่จะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆ ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเดี๋ยวดวงมันจะเปลี่ยนดวงคนเราเปลี่ยนได้ทุกวันความคิดเปลี่ยนได้ทุกวันดวงมันเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ช่วงนี้ออกอาการของความหงุดหงิดความไม่สุขใจสักเท่าไหร่เลยพาให้การงานการเงินแบบอาการของคนที่แบบ น้อยใจเสียใจในคำพูดของคนคิดมากในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังตรงจุดนี้ ด้วยและก็ความแข็งความแรงของคุณนะคำพูดหรือคำพูดคำจาหรืออะไรก็ตามซอฟต์ๆในคำพูดหน่อยเพราะว่าจริงๆคุณเป็นคนมีเหตุผลนะไพ่ของ Queen of Swords เป็นไพ่แรงแต่เป็นคนที่มีเหตุผลมีความคิดเยอะบางทีคิดเยอะคิดมากคิดเยอะไม่เป็นไรแต่อย่าคิดมากการคิดมากบางทีเรื่องยังไม่เกิดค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 ิดไปก่อนเกิดปัญหาแน่นอนพิจิกน่าจะ ในด้านของความรักค่ะคุณมีรักลับๆนะรักที่เรารู้กันอยู่สองคนเรารักกันแต่ความรักนี้ไม่ได้ทำให้คุณสุขสมอารมณ์หมายเพราะมันมีบุคคลที่3เข้ามาด้วยคุณอาจจะไปดีลกับคนที่มีความเก่ง คนที่ เป็นแม่ไม้ก็ได้พ่อไม้ก็ได้เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้หรือคนที่มีความเก่งของในเรื่องของการทำงานคุณอาจจะดีลกับเขาเพราะเขาเป็นเจ้านายในที่ทำงานเป็นลูกน้องคุณหรือต้องร่วมงานกันก็ได้รักยังมีความห่างไกลยักษ์ <laughs> ไม่ใช่ รักยังมีความยากลำบากในบางคนนะความรักของคุณเกิดความรู้สึกสั่นคลอนมันจะจบแรมิจบแรมันเหมือนกับจุดดำเล็กๆเวลามีจุดดำเล็กๆคืออะไรเวลาทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆยันพอเรื่องเล็กๆน้อยๆนั้น1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตบานปลายไปก็ได้หรือคนเราถ้าเจอเหตุการณ์เดิมๆปัญหาเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆซ้ำซากอยู่บ่อยๆมันอาจจะทำให้รักนี้หมดความหวานชื่นในบางคนมีเกณฑ์ของการเลิกลาแต่ไม่ได้เลิกรัก ความรักเป็นความลับจริงๆด้วย ความรักที่มีบุคคล3คนขึ้นไปบางครั้งคุณอาจจะคิดตัดคิดจะตัดสินใจเอ้ยเราเดินมาทางนี้ถูกไหมเราเดินไปทางนี้มันไม่ได้มีความสุขควรจะจบดีไหมควรจะเลิกดีไหมควรจะเราไปกันไม่ได้หรอกความคิดมีแต่การกระทำยังไม่บังเกิดค่ะ เป็นการรอคอยอะรออะไรอยู่รออะไร แต่บางคนเป็นคนรักเก่าๆที่เลิกกันไปแล้วด้วยซ้ำและรอคอยบางทีคุณอาจจะต้องเปลี่ยนตัวตนของความเป็นตัวตนของคุณเพื่อปรับเข้าหาคนคนนั้นการที่เราเปลี่ยนตัวตนและปรับเข้าหาเขามากเกินไปก็ทำให้เราทุกข์กายทุกข์ใจได้เหมือนกันหรือรักเนี่ยคุณก็รู้หมดแต่แหละแต่ก็อดไม่ได้ค่ะรู้ว่าเขาต้องการอะไรแต่ความสามารถในการทำมันมีขีดจำกัดมันมีเหตุผลในตัวตนของคนทุกคนค่ะ รักกัน แต่ได้กันไหม รักกันแต่มันทำให้ความรักนี้ได้กันแหละ <laughs> รักกันก็ได้กันนั่นแหละแต่ว่า ความรักอย่างเดียวใช้ไม่ได้มันต้องมีความรักมีความเข้าใจมีกันแค่สองคนเท่านั้นถ้าเป็นรักซ้อนเป็นรักแบบนี้มันเป็นรักต้องห้ามหรือเปล่ารักแบบนี้ก็อย่าหวังว่าชีวิตมันจะมีความสุขที่ยั่งยืนและถาวรมันเป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราวชั่วเดี่ยวชั่วดาวเท่านั้นเองคุณจะต้องตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้อารมณ์พีคมากเหมือนไบโพล่าเลย3 นาที4 status ความรักทำให้คุณหงุดหงิดความรักทำให้คุณไม่ได้ดังใจบางทีคุณอาจจะทุกข์เพราะใจของคุณเองใจของคุณเองคือความรักพอเรารักใครสักคนแล้วเราต้องการให้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้และเขาไม่สามารถทำที่คุณต้องการได้คนที่ทุกข์คือคุณค่ะคนที่ทุกข์คือคุณพิจิกเพราะฉะนั้นพิจิก ความคิดมากความคิดมากความน้อยใจความรู้สึกว่าคิดโอ้ยคิดน้อยอกน้อยใจเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ดังใจในความรักความสัมพันธ์ใจของคุณทุกข์เพราะตัวคุณเองหรือเปล่า นะจ๊ะนี่คือไพ่ของคุณเดี๋ยวอาจารย์ขยายไพ่ใบนี้หน่อย เดี๋ยวก็กลับมาแหละ Two of Cups Love Love เรารักกัน แต่ว่าเรารักกันแล้วเป็นไงเรารักกันแล้วเราทะเลาะกันค่ะความคิดเห็นที่ค่อนข้างขัดแย้งคุณคิดไปอย่างหนึ่งเขาคิดไปอย่างเริ่มคิดที่จะเป็นอะไรที่สวนทางกันเราบอกว่าเขาไม่เอาใจเขาบอกเขาเอาใจแล้วเราบอกว่าเราไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไรเพื่อเราเลยเขาบอกเขาทำแล้วเป็นความคิดที่สวนทางการทำอะไรที่มันไม่พอดิบพอดีซึ่งกันและกันนะคะเกิดการเดิมๆเกิดสิ่งเดิมๆซ้ำๆถ้าถามถึงคนรักเก่าถ้าถามถึงคนรักเก่านะคะถามว่าตัดอกตัดใจได้ไหมตัดใจไม่ได้ตัดใจไม่ได้ถึงเลิกกันถึงห่างกันไปถึงไม่คุยกันเดี๋ยวก็กลับมาง้องอนกันเหมือนพยายามตัดใจหรือตัดความรู้สึกแค่นั้นเองแต่ คุณจะทำอะไรไหมบางทีคุณอยากตัดใจแต่การที่เราวนเวียนมันมีเหตุผลในทุกๆกรณีในการวนเวียนเหตุผลที่เลิกกันไม่ได้สารพัดเหตุผลแต่เหตุผลเหล่านั้นอาจารย์มองว่ามันคือกรรมของแต่ละบุคคลค่ะรัก2ดาบ1ดาบค่ะ2ดาบ1ดาบการรังเลต่อการตัดสินใจการรังเลคิดแล้วคิดอีกคิดจะทำอะไรก็ทำไม่ได้มันติดปัญหาติด เลยพยายามที่จะอยู่นิ่งๆเงียบๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ขยับเขยื้อนตัวเองมากนักเพราะว่าการทำอะไรขึ้นมามันไม่ได้เป็นผลดีกับเราเองไม่ได้เป็นผลดีกับเขาเองด้วยเพราะฉะนั้นนิ่งเสียตำลึงทองค่ะนิ่งไว้นิ่งไว้นะจ๊ะโอเคไหมพิจิกนี่คือพลังงานของคุณใน 1-16 มกรานี้นะคะไปกันที่คนที่คุณรักกันชีวิตเขาเป็นยังไงคนที่คุณรักไปรักคน ไปรักใครชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตของเขาเป็นยังไงคะ เขาอยากเดินออกไปวันร้อยรอบไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับความผูกพัน ความผูกพันมันมาจากชาติอดีตสเตรนคุณอาจจะดิวกับราศีสิงห์ค่ะเขาบอกว่าเขาต้องอดทนกับความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมากอดทนต่อความต้องการแต่ถามว่าเขาอยากเดินไปไหมเขาอยากเดินไปแล้วนะเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้อยากไปไหมไม่ได้อยากไปแต่ความรักมันไม่ดีปัญหามันบังเกิดไม่ได้อยากไปแต่จำใจจากเจ้า ถามว่าเขาเป็นยังไงชีวิตเขา The Star คุณอาจจะดีลกับราศีกุมค่ะราศีกุมนะKing of Pentacles เขาพยายามนิ่งๆอยู่บนพื้นที่ของตัวเอง พยายามทนต่อความเจ็บปวดทนต่อความทุกข์และทรมานใจของเขายังมีคุณอยู่นะตรงนี้ยังไม่ได้ไปไหนไกลเลย Six of Cups รักสมัยเก่าสมัยเพื่อนเป็นเพื่อนกันความผูกพันมันแน่นหนามากหรือว่าเราคบกันมานานเราอยู่กันมานานนะคะคนรักเก่ารักเก่าที่บ้านเกิดนะจ๊ะไม่ต้องบวชชีหนีช้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวก็กลับมาเขาอยากกลับมาจะตายง้อเขาสิถ้าอยากเขากลับมาก็ง้อเขาแต่เขาจะเล่นตัวนะถ้าง้อเขาเขาจะเล่นตัวเขาจะเล่นองค์ว่าฉันไม่เอาแล้วฉันไม่อยู่แล้วฉันจะไม่ตรงนี้แล้วแต่สุดท้ายเขาก็กลับ เขาอยู่เงียบๆเนอะเขาฉลาด The Hermit Two of Cups แวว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 เอาแล้วแล้ว เขานิ่งเขาเฉยค่ะเขาตัดสินใจไม่ได้แต่เขาอยากมีคุณไว้เขามีทั้งคนเก่าและคนใหม่ไว้ในมือและเขารักถามว่ารักไหมถามว่าไม่รักมากักทำไมเขาอยากกักไว้ค่ะเขาบอกเขารักแต่ความรักของเขาเขารักให้คนกี่คน นั่นแหละ Two of Cups แรบ เขาหาทางออกไม่ได้เขาพยายามที่จะ balance ตัวเองไม่ได้เยียวยาตัวเองไม่ได้ยังไงเสียมองดูไพ่ยังไงเขาก็กลับมายังตอบได้ไหมนะอาจารย์ด้วยนะคะในบางคนกลับมาแล้วนะทะเลาะกันเลิกกันเดี๋ยวบอกรักเดี๋ยวบอกไล่เดี๋ยวบอกเลิกแล้วก็กลับมาไม่รู้ใครง้อใครเหมือนกัน อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะเขาแม่จ๋า เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคืออะไร Two of Wands การรอคอยค่ะการรอคอยค่ะรอมาง้อรอคำตอบรอความชัดเจนรอคำอธิบายรออะไร Four of Wands โอ้ยเดี๋ยวก็ได้กลับมาดีกันแหละเขายังคิดว่าคุณเป็นคนในครอบครัวเดี๋ยวเราก็ได้กลับมาพูดกันมาดีกันเหมือนเดิมเราจะรักกันไปยาวๆแต่เขาก็ทบทวนแล้วทบทวนอีกคิดแล้วคิดอีกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันแรงแล้วนะครั้งเนี้ยมันจะจบลงจริงๆไหมเขาเครียดเหมือนกันเครียดมากๆด้วยนะเขารู้สึกถึงความเครียดความกลุ้มใจการงานดีแต่ชีวิตรักไม่ดีเลยคนคนนี้เป็นคนยอมหักไม่ยอมงอนะคะถ้าทะเลาะกันก็อย่าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานให้คนอื่นมาแทรกกลางแต่จริงๆในความรักเนี้ยมันมี3คนอยู่แล้ว เดี๋ยวความรู้สึกมันจะขัดแย้งเขาค่อนข้างเอาแต่ใจค่อนข้างเอาแต่ใจยอมหักไม่ยอมงอชอบความชัดเจนอะไรที่ไม่ชัดเจนอะไรที่แบบอธิบายให้ฉันเข้าใจผิดอธิบายไม่กระจ่างแจ้งฉันก็ไม่เข้าใจนะจ๊ะ ลองไปงอดู อ่ะ1 ถึง 16นี้ค่ะความรักของคุณจะไปในทิศทางใด The Sun ว้าวแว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 วคุณอาจจะไปคุยกับคนที่เขามีความสำเร็จมีหน้ามีตาทางสังคมในหน้าที่การงานไปไหนใครยกมือไหว้ไปไหนใครรู้จักไปไหนใครก็ยกมือไหว้คนรักเก่านิสัยต่างกันชีวิตต่างกันอายุต่างกันรักเดี๋ยวเขาก็ทักมา The Lover รักที่เลือกไม่ได้ใครบางคนมีครอบครัวแล้วในที่นี้ค่ะคุณหรือเขาที่มีครอบครัวแล้วมีลูก2คนด้วย เขาเลือกไม่ได้นะสิเขาเลือกชัดเจนไม่ได้ค่ะเขาเลือกให้สถานะไม่ได้ค่ะได้เขารักครอบครัวค่ะเขาไม่ทิ้งครอบครัวมาอยู่กับคุณค่ะพิจิกยังไงครอบครัวเขาก็อาจจะอ้างว่าเขารักเขาอยู่กับครอบครัวแต่เขารักเรานะอยู่กับครอบครัวเนี้ยอยู่เพราะลูกอยู่เพราะต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น เดี๋ยวก็ได้กลับมาคืนดีกันเชื่อเถอะ เดี๋ยวก็ได้เริ่มต้นกันใหม่ คุณอาจจะดีลกับราศีเมถุน เขาจะ take action ไหมคะเขาจะ take action กับความสัมพันธ์เขาจะมาง้อคุณก่อนไหมล่ะเขาจะส่งข้อความหาไหม The Hierophant ค่ะไพ่พระสังฆราชเลยถ้าคุณเจอรักที่สามเศร้าลองถามตัวเองดูว่ารักนี้ถูกที่ถูกเวลาถูกต้องตามศีลธรรมหรือเปล่าเข้าตามตอกออกทางประตูหรือไปตีท้ายครัวใครเขาหรือเปล่าด้วย นะจ๊ะThe Empress เขาเป็นแม่ของลูกใครสักคนหรือเปล่าและถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งความสัมพันธ์ซ้อนระวังการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ด้วยนะ เขาเป็น The Empress ของคุณอะ เขาไม่ไว้ใจคุณเขาอยู่นิ่งๆเขาไม่ทำอะไรหรอกค่ะ คุณต้องไปง้อเขาคุณจะต้องไปอธิบายเขาเข้าใจคุณต้องไปบอกเขาเพราะเขาก็ถือว่าเขาไม่ดีเขาคนมีของดี หน้าตาดีชีวิตดีเลิศเลอ perfect บางคนเป็นครูบาอาจารย์ บางคนเป็นครูบาอาจารย์เป็นครูบางคนเป็นนักสั่งสอนเป็นชอบให้คำปรึกษาชอบสั่งสอนคนอื่น เขาไม่ทำอะไรหรอกค่ะเขาไม่ไว้ใจคุณละเขามองว่าคุณอาจจะไม่ได้มีเขาคนเดียวไม่จริงใจกับเขาก็ได้ คุณอาจจะดีลกับราศีกันย์ราศีพฤษภค่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้มาดูซิเขาต้องการสวรรค์วิมานอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการอะไรจ๊ะ The Death ว้าวจบเหรอหรือเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะดีลกับพิจิกดีลกับพิจิกพิจิกดีลกับพิจิกเองค่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะเขาต้องการอะไร เขาต้องการเขาขี้หึงนะคนนี้ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กเนี่ยเขาต้องการความรักค่ะเขาต้องการความรักต้องการความจริงใจต้องการอะไรที่เติมเต็มที่มากกว่านี้ ความรักรักฉันไหม ถ้ารักฉันก็ต้องทำอะไรให้ฉันเห็นเป็นรูปธรรม รักกันก็ต้องชัดเจนต่อกันรักกันก็ทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจรักฉันต้องดูแลฉันรักแสดงให้ฉันเห็นคำพูดของคุณไม่ได้บ่งบอกว่าคุณรักฉันเพราะฉะนั้นคุณต้องแสดงให้ฉันเห็น เขาต้องการความรักที่ชัดเจนกว่านี้แค่ปะ อยากให้คุณกลับเริ่มต้นใหม่ถ้าบางคนเลิกกันไปแล้ว เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรจ๊ะ7ถ้วย รักที่มีแต่ความเพ้อฝันรักที่มันไม่ลงตัวรักที่มีตัวเลือกรักที่ คิดไปเองปะ The Hermit เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์ตังเงินทองผลประโยชน์ครอบครัว เชื่อความเชื่อใจ สิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาอยากฝากบอกค่ะหนึ่งเราอาจจะมีผลประโยชน์ต่างตอบแทน ตอบแทนอะไรบ้างตอบแทนในเรื่องของเซ็กตอบแทนในเรื่องของการทำงานเอื้ออำนวยประโยชน์ในการทำงานร่วมกันเอื้ออะไรอีก ความรักเขาต้องการอะไรกับเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ซ้อนระวังด้วยความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่าเป็นความลับมันจะไม่เป็นความลับมันจะถูกเปิดเผยเขาต้องการครอบครัวที่อบอุ่นต้องการการเขาต้องการเยอะเนาะ เขาต้องการสวรรค์วิมานอะไรของเขาวะเนี่ยหนึ่งการ support ในเรื่องของเงินสองการ support ในเรื่องของจิตใจการความอยากได้ในเรื่องของความชัดเจนเรารักกันไปยาวๆซื่อสัตย์ต่อกันอยากได้เยอะมากไม่รู้จะให้ได้หรือเปล่าคุณน่ะ อ่ะ คุณอาจจะดีลกับดินพฤษภกันมังกรขอไพ่แนะนำให้คุณหน่อยขอไพ่แนะนำค่ะ ให้กับความรักครั้งนี้ ทำในสิ่งที่ต้องการ อะไรที่คุณต้องการคะอะไรคือที่เธอใฝ่ ฝัน อะไรหรือรอเวลาค่ะไพ่บอกว่ารอเวลา ไพ่บอกว่าเปลี่ยนมุมมองค่ะ ใช้เหตุและผลในการจะตัดสินปัญหาหรืออะไรก็ตาม เชิดใส่ มองดูว่าความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม เชิดใส่ ถ้าเขาไม่รักเราเราก็ไปซะ ความรักของคนเรานะคะ ต่อให้หน้าตาดี ต่อให้รวย ต่อให้สวยก็ถูกทิ้งได้นะอาจารย์บอกเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักอยู่ที่ความเข้าใจ อยู่ที่ความใส่ใจ ความเข้าใจ การที่คนสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ย ต่างพ่อต่างแม่ต่างคนต่างมาจากพื้นฐานชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะใช้ความรักกับใครสักคนใช้เหตุใช้ผล เปลี่ยนมุมมองในความสัมพันธ์บ้าง แล้วก็ถ้าเราต้องการมากเกินไปสิ่งที่เราต้องการในโลกใบนี้มักจะไม่ได้ค่ะ ความต้องการมันเยอะอะคนเราในชีวิตของคนเราอะบางคนอยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากรวย อยากมีทุกอย่างความต้องการของคนเราอะความต้องการทำให้เราเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นความต้องการเปลี่ยนมุมมองบ้าง อะไรที่มาก็คือใช่ อะไรที่มันหายไปก็คือเป็นกรรมอะไรอย่างเงี้ย มองเปลี่ยนมุมมอง คนเราไม่สุขสมหวังค่ะ คนเราไม่สุขสมหวังชีวิตของคนเราโอ้โหใครจะไปโสดสวยร่ำรวยมาก perfect มากขนาดนั้นไม่มีหรอก ไม่มีได้อย่างเสียอย่าง เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนมุมมองดี ลองเปลี่ยนมุมมองดู แล้วก็เวลาเท่านั้นจะเยียวยาทุกอย่าง เวลาเท่านั้นจะ balance จิตใจคนอื่นได้ อย่าต้องการอะไรที่มากเกินไป เขาก็บอกแล้วว่าการที่เราต้องการอะไรอย่าเกินกรรมค่ะ กรรมของคนเราทำมายังไง ก็ได้เท่านั้น บางคนทำงานทำบุญ 20 บาท อยากถูกหวยรางวัลที่1มันก็เกินกรรมไปเนาะรู้สึกว่าบุญกรรมของเราเราไม่รู้เราทำบุญสร้างหวยคนก็ถูกหวยถูกรางวัลเขามีโชคมีลาภเนี่ย มันก็ไม่ได้มีทุกคนนะหนึ่งในล้านหนึ่งในพันหนึ่งในหมื่นหนึ่งในแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมที่เราทำมาเมื่อชาติอดีตยังไง แสดงว่าคนนั้นเขามีบุญเก่าที่หนุนนำชีวิตเขามาโอเคไหมก็ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดค่ะ และชีวิตคุณจะเปลี่ยน mindset บ้าง อะไรไม่ได้ได้ดั่งใจเราทุกอย่างในโลกใบนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ